สวัสดีครับพี่เพียโต้ครับผมวันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนางฟ้าเข้าบ้านหนึ่งคันครับ วันนี้มีกระบะนะครับสายซิ่งนะครับสวยๆเนี่ยมาฝาก FC กันนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับชื่อช่องพีพีโตคาทู Channel นะครับในช่อง YouTube เราเองครับผม วันนี้เรามี Mitsu Triton ปี 2008 นะครับ Cab นะครับแล้วก็เป็นดีเซลด้วยนะครับผม คันนี้สวยๆเลยนะครับมิตซู 2008 นะครับ ดีเซลนะครับ รถสวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับล้อ นะครับ17 นิ้วนะครับ สวยๆเลยทีเดียวนะครับ สีสันก็ถือว่า สวยงามนะครับนะครับเดี๋ยวมาดูกระบะท้ายกันนะครับ กระบะท้ายก็ ต้องพูดว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับอย่างมากๆนะครับท้ายเทยก็เดิมอยู่นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำแต่อย่างใดนะจ๊ะ โอเคนะครับ ท้ายเทยสวยนะครับรถก็เรียบร้อยอ่ะนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ สีสันก็ถือว่าโอเคนะครับ 90% ขึ้นนะครับภายในก็ถือว่าค่อนข้างสะอาดอย่างมากๆนะครับ นี่ครับ โอ้โหตายแล้วภายในส่งเข้าประกวดนะครับเบาะสะอาดนะครับ สะอาดมากๆนะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับจอเจอสวยนะครับพวงมาลัยก็สะอาดสะอาดนาดีนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน โอ้โหนี่เปิดแอร์ด้วยนะ รถสตาร์ททีเดียวติดติดชึ่งนะครับผม เรือนไมล์ก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ แม่สวยจริงๆนะครับฉากนี้ จะมืดแล้วนะโอ้โหอีกหลายคันเลยวันนี้ นี่ครับแผงประตูฮะโอ้โหตายแล้ว สะอาดนะครับราคานี้บอกเลยไม่ถึง 200,000 นะฮะ บอกเลยนะแสนกว่าบาทนะฮะนี่ฮะหน้าจอก็สวยนะครับช่องเกียร์นะครับเบาะสะอาดสะอ้าน มีเครื่องเสียงให้ด้วยนะจ๊ะรู้สึกว่าจะมี power ตัวหนึ่งนี่ครับมาใช้ได้นะครับแล้วก็แคปก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็เรียบร้อยอย่างมากๆนะครับไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ โอ้โหสวยงามจริงนะครับผม อันนี้เปิดฝากระโปรงหน่อย มาดูฝากระโปรงกันหน่อย มาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับผม ลืมบอกไปว่าภาษี66ด้วยนะครับ โอ้โหสวยงามพระราม 8ห้องเครื่องสวยอะนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เครื่องสะอาดสะอ้านนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับมาน้ำนะครับ หม้อน้ำนะครับก็สะอาดนะครับเครื่องก็เดิมๆนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำแต่อย่างใดนะ เนี่ยครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับผมห้องเครื่องยังสะอาดอยู่นะครับเดิมๆไม่มีอะไรโอเคคันนี้ สวยอย่างมากๆนะครับมิตซูบิชินะครับผม 2.5 นะครับ common rail ดีเซลของเรานั่นเองนะครับผมปี 2008 power ไฟฟ้าโอ้โห รถยังสวยนะครับผมคันนี้ไปเลย 185,000 บาทพอออกรถ 1,000 รีบๆเลยนะจ๊ะ FC ขอบคุณครับ